กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
เป็นไงบ้างครับน้องเมจิเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่เอส โอ้โห ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ได้รู้ถึงความสำคัญของสถานที่ต่างๆอีกด้วยหืมทริปเวนิสตะวันออกของพี่เอสเนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่พามาเที่ยวทั้งทีนอกจากจะได้การพักผ่อนแล้วเนี่ยยังต้องได้รับความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตามที่โปรดิวเซอร์เรากำชับไว้ด้วยครับน้องเมจิ
แหมไม่หลุดคอนเซปต์รายการเลยนะคะพี่เอส
ใช่แล้วครับน้องเมจิว่าแต่ว่าลืมอะไรไว้หรือเปล่าวันเนี้ยเที่ยวจนลืมเอากิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมหรือเปล่ามีไหมวันเนี้ย
โอ้โห มีแน่นอนค่ะ ไม่ลืมเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆค่ะ วันนี้เมจิมีกิจกรรมเกี่ยวกับคนที่ชอบดูหนังค่ะ พี่เอสเนี่ยชอบดูหนังหรือเปล่าคะ
ชอบครับชอบมากด้วยแล้วก็ดูหนังได้ทุกแนวเลย
ดีเลยค่ะ วันนี้ค่ะเมจิก็มีภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิตินะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เรื่องราวของเด็กสองคนจากสองมุมโลกค่ะ คือมหานคร New City Capital State และจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงทางภาคเหนือของประเทศไทย ที่จะช่วยกันกอบกู้โลกจากหายนะภัยเนื่องจากสภาวะโลกร้อนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยมาจากฝีมือของคนไทยค่ะ โดยทีมผู้สร้างเนี่ยทีมเดียวกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องก้านกล้วยนั่นเองค่ะพี่เอส
อืม
สิ่งที่เราทำเรื่องนี้ก็คือว่าคงจะต้องทำอะไรสักเรื่องหนึ่งที่มันแตกต่างจากสองเรื่องที่ทำไปแล้ว เอาอะไรที่เราไปฉายให้คนอื่นได้รับรู้หรือคนไทยเองได้รับรู้
เออเรารู้สึกกับธรรมชาติรอบๆอ่ะเออสิ่ง ร้ายๆเริ่มเกิดขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารในในในสารคดีเนี่ยคือต้นไม้เขาก็จะสื่อสารถึงกันนะซึ่งเราคิดว่าในโลกมันมีการสื่อสารแบบนี้อยู่ พอมาเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ที่ยากขึ้นอีกเพราะว่ามันเป็นตัวละครใหม่มันเป็นเรื่องที่แบบถูกผูกขึ้นมาใหม่อย่างก้านกล้วยอย่างน้อยที่สุดยังมียังมีเอ่ออะไรบางอย่างให้เราจับต้องได้นะฮะในในแง่ของประวัติศาสตร์แต่พอมาเป็นจุดนี้เราต้องเราต้องเรียนรู้จากการที่เข้าไปค้นคว้าอะไรใหม่ๆทั้งหมดเลย
Research จริงๆแล้วเนี่ยมัน อย่างที่บอกไง เฮ้ยถ้าเราทำเรื่องไหนแล้วเราไม่รู้อ่ะ มันก็ไม่ได้เราต้องไปรู้จากธรรมชาติของเขาจริงๆแล้วเป็นยังไงเขามีความเชื่อยังไงศิลปะเขาเป็นแบบไหนทำไมเขาถึงต้องทอผ้าใกล้ตัวแล้วทำไมเสื้อผ้าเขาใส่แบบนั้นมันต้องมีที่มาดิเราก็ไปเรียนรู้พวกนี้มันก็เลยได้ออกมาเป็น ดีไซน์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลาย texture ดีไซน์ของตัว ความแนวความคิดของบทอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ art ไปจนถึงบทตั้งถึง art ถึง production นะ
เราคิดว่าคือตอนที่วางพล็อตครั้งแรกเสร็จแล้วเป็นแก๊งกะเหรี่ยงคอยาว ต้องเดินทางไปสู่ประเทศนอกแล้วก็เป็นเป็นการปะทะวัฒนธรรมเรารู้สึกว่าจริงๆตรงนั้นมันก็มันก็เป็นคอนฟ lict ที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นเหมือนตัวละครใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่เซตขึ้นมาใหม่หมดแต่เราคิดว่าแบบในทางหนึ่งเราอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ยุคพีเรียดอีกต่อไปแล้วอะฮะ การปะทะกันระหว่างไอ้ไอ้ culture ตะวันตกหรือความทันทันสมัยแบบเทคโนโลยีกับวิถีธรรมชาติของชาวเขาอะมัน มันมันเป็นสิ่งที่ น่าสนใจอยู่แล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าความสนุกมันเกิดจากตรงนี้ได้เลยโดยอัตโนมัติ
ในระบบ ทรี ดี ถ้าจะบอกว่าแต่ก่อนจะพูดว่า ทรี ดี Animation คือมันจะทำให้เราเข้าไปกับอิงเข้าไปกับ คอนเทนต์ได้มากขึ้นเราเหมือนกับตอนเด็กๆอ่ะลองสังเกตที่เราตัวตั้มเองเป็นคนชอบดูการ์ตูนดูอะไรพวกเนี้ย ก็จะแบบอยากเข้าไปอยากเข้าไป ในบ้าน Fairy Tale เขาเรียกว่ามันเป็นวิวัฒนาการใหม่
ฟัง ฟังสัญญาณที่อยู่รอบกายฟังชีวิต
พอเราคุยกับทางกันตนา เราก็ไปถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะแล้วเราก็ไปไปหาคนพื้นเมืองมาแต่งเนื้อให้เรา คุยกับคนพื้นเมืองว่าเราอยากได้อย่างนี้เรามีข้อความมีเนื้อหามาอย่างนี้นะช่วยช่วยกันแต่งเนื้อกันหน่อยคือเขาก็สนใจที่จะสนุกกับเราด้วยแล้วเราก็ได้เนื้อมาพอได้คำว่านันนานะเนี่ยเราก็รู้ว่าให้เด็กร้องยังไง
นันนะเฮละ นันนะเฮ นันนะเฮ นันนะเฮละ นันนะเฮละ
เราทำหนังเรื่องนี้เพื่อคุณนะฮะเป็นหนังที่เหมาะสำหรับคนทั้งครอบครัวที่จะเข้ามาดูร่วมกันแล้วก็ แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน
จากเหตุการณ์ดาวเทียมที่ตกทั่วโลก พบสิ่งมีชีวิตติดมากับชิ้นส่วนของดาวเทียม เราเรียกมันว่าบัคนี่อาจเป็นมหันตภัยที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เราเคยเจอ
คนที่ได้ยินเสียงโลกเท่านั้นที่จะช่วยได้
เราต้องหยุดคูบอมไว้ก่อน
คุณจะบ้าเหรอ
แต่มันอาจจะกลายเป็นหายนะของคนทั้งโลกนะครับ
นั่นมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ
งูใหญ่สู้กับผีไฟ
จำคำทำนายแม่หมอได้ไหม เมื่องูใหญ่สู้กับผีไฟ โลกจะถึงกาลวิบัติ
ผมขอเริ่มปฏิบัติการยิงคูบอมพร้อมกันทั่วโลกณบัดนี้
ไป ไปหยุดงูใหญ่กัน
แม่เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่น่าดูมากเลยครับน้องเมจิ แล้วก็ฝีมือของคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจริงๆครับ
อืมใช่แล้วล่ะค่ะพี่เอสสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ยังไม่มีโปรแกรมพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนค่ะเมจิแนะนำเลยนะคะให้ไปดูภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Echo จิ๋วก้องโลกค่ะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็สนุกมากเลยทีเดียวค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ พูดอย่างนี้แสดงว่าแอบไปดูมาแล้วใช่ไหมเนี่ย แอบหนีพี่ไปดูหนังมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเมจิก็แค่อยากพาคุณแม่ไปเที่ยวในวันแม่ค่ะก่อนมาถ่ายรายการเนี่ยเมจิก็มีเวลาว่างนิดนึงก็เลยให้ของขวัญคุณแม่ด้วยการพาคุณแม่ไปดูหนังด้วยกันไงล่ะคะ
แหมซึ่งเป็นลูกสาวที่น่ารักจริงๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ละคุณผู้ชมครับปิดรายการวันนี้เดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับบ้านพาแม่ไปดูภาพยนตร์เรื่อง Echo จิ๋วก้องโลกบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวจะน้อยหน้าน้องเมจิ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมแสดงความรักต่อคุณแม่นะคะให้คุณแม่ได้ชื่นใจกันค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะวันที่ สิบสอง สิงหาคมเท่านั้นนะครับที่เราต้องแสดงความรักต่อคุณแม่แต่เราสามารถทำได้ทุกวันเลยครับน้องเมจิ
อืมใช่ค่ะ วันนี้เนี่ยเมจิก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ็ดมากๆเลยนะคะ ที่พาเมจิมาเที่ยวล่องเรือชมบรรยากาศริมน้ำแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยยังมีอยู่กับเราค่ะ
น้องเมจิครับเราก็ได้รู้ถึงประโยชน์แล้วก็ความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วเนี่ยแล้วก็อย่าลืมเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ไว้ให้อยู่กับเราไปนานๆเลยครับน้องเมจิครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลโลกของเรา
แล้วใครจะปกป้องเราใช่ไหมล่ะคะ
เก่งมากครับน้องเมจิแล้วก็คุณผู้ชมครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของรายการเราด้วย
ใช่ค่ะ
ใน Facebook นะครับไปกดไลค์กันเยอะๆครับแล้วก็มีเทปรายการย้อนหลังทุกเทปให้ชมกันเลยครับผมสำหรับ
ใช่ค่ะ
ใครที่พลาดอาทิตย์ที่ผ่านมาก็กลับไปดูย้อนหลังได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม เอาละครับน้องเมจิวันนี้เราก็เที่ยวกันมาเยอะละแล้วก็เวลารายการของเราวันนี้ก็หมดลงแล้วครับ
ใช่ ค่ะ สามารถพบกับรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทางช่อง Tnews TV ค่ะ
กับรายการ Earth Request ของเราครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเมจิขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love. Then you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really mean to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're the savior when I fall. And you may not think I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really mean to learn. 'Cause we're living in a world of
เธอได้ยินไหม เสียงมาจากไหน เหมือนแผ่วมาไกล ตามสายลม ลอยมาจากฟ้า หรือจากต้นไม้ สำเนียงที่เปลี่ยนไป เธอได้ยิน ไหม
ป่าเคยชุ่มน้ำ ฝนเคยชุ่มฟ้า แค่เพียงชั่วพริบตา กลับหายไป สัตว์ป่าส่งเสียง พื้นดินสื่อความหมาย สำเนียงที่เปลี่ยนไป เธอได้ยิน ไหม
ฟังสิฟังสิฟัง ฟังสัญญาณที่อยู่รอบกาย ฟังชีวิตทั้งน้อยและใหญ่ ดังสะท้อนก้องไป แค่เราเปิดใจ ฟังสิฟังสิฟัง ฟังสัญญาณที่สื่อความหมาย คอยฟังเสียงข้างในหัวใจ ก่อนจะสายเกินไป และเสียงจะจางหาย
แล้วตอนเด็กๆล่ะจำได้ป่ะว่าแม่เคยพาไปเที่ยวไหนไหมตอนเด็กๆมันต้องมีบ้างดิแม่พาไปเที่ยว
ถ้าไปเที่ยวกับแม่สองคนไม่ค่อยมีก็ไปเป็นครอบครัวเลยค่ะ
ก็ไปครอบครัวใช่ป่ะล่ะ
ไปเที่ยวไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่ไม่ชอบไปเที่ยวทะเลนะ
เหรอเหมือนแม่พี่เลยอะแม่พี่ชอบไปเดินห้าง
ใช่ ก็เลย อ้าว เหมือนตรงไหนเนี่ย
ก็ชอบไปเที่ยวเหมือนกันไงพาแบบไปเดินห้างไปเดินเล่นอะไรเงี้ยเพราะแม่กลัวลูกร้อน
อ๋อ อื
อืมแม่ไม่ค่อยให้ตากแดดดูเห็นไหมขาวเลยเนี่ย
ม โอ้ ยขาวก็ไม่กันเนี่ยสุดยอดเลย
อืม เนี่ยนะเมื่อก่อนแม่ไม่ให้ตากแดดอะขาวกว่านี้เยอะเลย
<laughs>
เนี่ยพอมาทำงานเนี่ยถ่ายรายการ Earth Request
ไหนพี่เอสเปิดสิ
นี่ไง
โอ้โห
ดำยันตับเลยอ่ะ
<laughs> นี่คืออ๋อเหตุผลที่แม่ชอบพาไปเดินห้าง
ใช่ ใช่แม่ไม่อยากให้ลูกตัวดำแต่ว่า เพื่อรายการ Earth Request แล้วก็เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างนะเดี๋ยวสักพักเมจิก็คงเป็นเหมือนพี่แล้วนะ
อืม เมจิป้องกันอย่างดีนะคะพี่เอส
เออแต่พี่ไม่ค่อยชอบทาครีม
อืมต้องดูแลตัวเองไว้นะเนี่ย
นั่นแหละ ใช่แหละนี่แหละพอไม่ ไม่ได้อยู่กับแม่ก็ไม่ค่อยมีคนดูแล
อือหือ
ต้องกลับไปหาแม่ดีกว่า
ใช่เมจิก็ว่าจะพาแม่ไปเที่ยวทะเลอยู่นะเนี่ย
อย่าลืม อืมดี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 แล้วแหละพาแม่ไปเที่ยวบ้างจะว่างเหรอ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ อืม
ต้องหาเวลาว่าง
ใช่ค่ะเวลาที่ไม่ได้ไปเรียนหรือว่าเวลาไม่ได้มาถ่ายรายการไง
อืม อืม
ว่างๆพาแม่ไปเที่ยว
แม่เมจิเคยร้องเพลงกล่อมเปล่าตอนเด็กๆเล่านิทานมีปะเคยมีความทรงจำอะไรเด็กๆแบบเกี่ยวกับแม่ไหม
แม่ ชอบชงนมให้กิน
แน่ละแน่ละไม่งั้นหนูจะโตมาได้ถึงป่านนี้เลยครับน้องเมจิ
<laughs> ที่แม่ชอบทำประจำนะคะ
อืม
ชอบพาไป แบบว่าแถวบ้านอะ
อืม
เมื่อก่อนอะแถวบ้านมันจะเจริญมาก
อืมอยู่ในเมือง
รู้จักไหมใช่อยู่ในเมืองเจริญมากพาไปทุกร้านให้เลือกเลยอยากได้ชุดไหน
ฮะ
ซื้อเสื้อผ้า
พาไป อ๋อพาไปช้อปปิ้งนั่นเอง
<laughs> ใช่ซึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่ามันเก๋ไก๋มากอยู่ในตลาดแถวบ้านนั่นเอง
อืม อืม
แต่แม่ก็ซื้อให้ทุกชุดนะที่เราอยากได้อะ
อืมดีก็ดี อย่าลืมวันแม่ก็ต้องพาแม่ไปดูหนังแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ก็ ถ้ามีเวลาก็บอกรักแม่แล้วก็กอดแม่แล้วกันพี่อะชอบกอดแม่มากเลย
อืม
อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะลองกอดดู
ใช่ เพราะแม่อวบอ้วนกอดแล้วอุ่น <laughs>
<laughs> พี่เอสก็
ลองใช่แม่แม่ก็คงคิดเหมือนกันว่าลูกอวบอ้วนก็เลยกอดแล้วอุ่นก็ผัดกันกอด
จริงๆดีแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเมจิต้องลองกลับไปกอดแม่ดูบ้างแหละ
ใช่ครับอย่าลืมมีโอกาสก็รีบกอดแล้วก็แสดงความรักต่อคุณแม่เยอะๆอืม
อืม
เราก็ต้องดูแลแม่ให้ดีๆเหมือนกันเหมือนกับที่เราต้องดูแล ธรรมชาติดูแลสิ่งแวดล้อมนี่แหละ นะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแม่เนี่ยจะได้สวยเหมือนต้นไม้ข้างหน้าเมจิเลยโอ้โห่สุดยอดเลยพี่เอสเข้าเรื่องได้จริงๆนะเนี่ย
นี่ อืม ใช แม่ร่มรื่น <laughs> วกมาได้ไง
Like it, I'm for it, adore it. So come, let me enjoy it. I like it, I like it, I really, really like it. I'm for it, adore it. So come, let me enjoy. I like it, adore it. So come, let me enjoy it.